สวัสดีตอนเช้าครับ ดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม ครับพี่น้องมายามกุ้งกันแล้วครับมื้อนี้ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายเบิ่งเลยครับเด้อ ฟ้าวครับมันค่ำ หนอง 50 ไร่เฮาก็แล้วครับ ฝนก็สิตกเด้อพี่น้องบัดนี้ พุ้นครับ ผู้หนึ่งยามอยู่พุ้น มุมพุ้นผู้หนึ่ง อันผู้หนึ่งครับนะ มาแล้วครับพุ้น แล้วบ่บุ ถ่ายคลิปเฮา ทางบุรีรัมย์พุ้นแล้วครับ แล่ขึ้นแล่ขึ้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาใส่ลงสูงเนาะครับเนาะ หัวหนองครับมื้อนี้ แล้วใส่น้ำเดินอ้อยๆ ไอ้เนี่ย ให้เรียกใส่เดินหม่องมันเป็นบวกครับ มื้อนี้เฮามีผู้ซอยมาครับ ได้โฟมมาพร้อมพี่น้อง เห็นบ่ขาวๆ ไปครับผม ฝนสิตก เอาครับพี่น้อง เฮามีผู้ซอยครับ เฮามีเรือครับมื้อนี้ นี่ ลอยน้ำลงๆ เลยครับ เฮาบ่ได้ลำบากอีกต่อไปพี่น้อง ซุมื้อ โอ้ย แบกใส่ถุงยากครับ นี่ครับ หลังแรกเฮาอยู่นี่ละ ยามมึงครับ มันก็อยู่เลาะๆ ฝั่งครับ แต่ว่ามันเป็นบวกอยู่นี่ เป็นได้ แถวนี้ เงียบครับ เงียบ เอ้า บ่เงียบปานใดครับ พอมีอยู่ หลังแรกครับผม จำไปไปยังนั่นพี่น้อง บับนั่น ไปครับ ไปเร็วๆ เลยคลิปนี้ พุ้น ฟ้าแหล่แล้วครับผม หลังที่สองครับ กุ้งก็ห่างแล้วล่ะพี่น้อง คนใส่คักใส่แหน่โพด โอ้ย สวดคือเก่า พอมีครับ พอมี นั่น กุ้งตัวใหญ่ดีครับ โอ้ เดี๋ยวนี้เฮาแก่ดีครับพี่น้องเฮาบัด พุ้น ไปเลยครับ สำบาย ต่อไปครับผม พุ้นละ ยาวไปพุ้นละ เกือบฮอดฝั่งพุ้นพี่น้อง เมื่อวานมาตกบวกอยู่นี่ครับ โอ้ย ขุดบวกไว้ให้กันตกมา เพียงแอวเลยพี่น้อง ย่างมาตื้นๆ นะ ไปครับ หลังที่สามครับ วานใส่ไว้นี่ตกบวกนี่ครับนี่ หม่องนี้ลึกเลย ข้างๆ นี่ขี้ดินนะ มันเป็นบวกนี่ เป็นไงกุ้งนี่มาขอนนี่นี่บ่พี่น้อง ขอนบ่ สวด จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง โอ้ มาไวคักแท้ เขาเดี๋ยวฮอดขึ้นหัว ไปครับผม ไปเลยคลิป กล้วยกันไปทั่วพี่น้อง พุ้นนะครับ สามหลังเอา เนาะ พุ้นหลังหนึ่งครับ อยู่ไกล หลังนี้ใส่ไปตื้นๆเลยครับ สิมีกุ้งไว้ติดฝั่งหัวหนองครับ เป็นได้ตื้นๆ ว้า หลายอีกแล้วครับ โอ้ กุ้งตัวใหญ่แฮงพี่น้อง เริ่มตกเด้อฝนเลย ยามแล้วก่อนเด้อ อยู่กลางหนองมื้อนี้ เปียกเบิดเด้อโทรศัพท์อะ ใส่นี่ก็เอา นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่แบบ เอาเหยื่อเก่าละลายน้ำครับ ให้มันถืกกลิ่นครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน บัดยามเบิดครับ ยามต่อไปครับพี่น้อง เอานี่หลังหนึ่ง โอ้ย เหยื่อเขาก็หลุดพี่น้อง เขาบ่หลังนี่ เหยื่อมันหลุดครับ มัดไว้ โอ้ ขนาดเหยื่อหลุดเด้เนี่ย เอา เอา เบิ่งรถครับ อันนี้เหยื่อลอยอยู่สูงๆอ่ะ โอ้ 2 ขีดเลยพี่น้องหลัง เป็นไหนครับ เป็นไหนบุญ อันเนี้ยสิน มาแล้วพี่น้อง เริ่มจะฮ้องแล้วครับ ไปครับผม พุ่นนะพี่น้อง เขาเจ้ายามแซวๆอยู่ สามเจ้าครับ อยู่แก่นั่น จุ่มกันนี่คือเห็ดปวกนั่นแหละ ลงหนองก็ใส่ผ้าปิดดังแล้วพุ่นน่ะ ย่านคักโควิดอ่ะ เอาไปครับ นี่หลังหนึ่ง พุ่นหลังหนึ่งครับ หลังหวันเด็ดอีหลีพี่น้อง โอ้โห ขนาดเหยื่อลอยไหม แต่มุ้งไม้เฮานี่บ่สวดจักเทื่อพี่น้อง ไคแน่ครับ ไคแน่ ไป ต่อไปครับ นี่ผู้หนึ่งกำลังลงมาครับ น้ำขอบฝั่งนี่บ่ว่างเลยครับ อ้อมหนองแล่นแค้นพี่น้อง ไปครับพี่น้อง นี่หลังหนึ่งเขา เขาเจ้ามีแต่ใส่ตุ่มมัน ตะไคร่แหล่พี่น้อง บ่มีไผมีคือของเขาดอก มีผมล่ะใส่บ่คือเขา หลังนี้บ่ค่อยถืกครับ เอาพี่น้องพุ่น แตกยุ่มๆแล้วครับ ไปเจ็ดหลังแล้วครับ เหลืออยู่อีกห้าครับพี่น้อง หาครบบ่เนี่ย หลังที่แปดครับ เป็นไงบุพี่น้อง ครบบ่บุมุ้งเฮา ไล่ๆเบิ่งนี่เห็น 11 หลังหนึ่งครับ โอ้ หลังนี่แหม คักอีหลีวะ ถืกเป็นบางหลังเลยครับนี่ ต่อไปครับ โอ้ ได้แนวลอยดีครับเนาะ สำบายเลยครับ พุ้น หลังหนึ่งครับ เอาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง จวด โอ้ พอมีครับ พอมี มุ้งเขาก็เห็นส่ำนี้เนาะพี่น้อง เสียใส่นอนหลังหนึ่ง ไป ต่อไปครับ 90 เห็น 11 หลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย หาใส่นอนบัด นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ย พยาบาลเปิดเพลงแล้วมัน เลี้ยงเนาะ โอ้ หลายครับ ไป มุ้งเสียสองหลังครับ เดี๋ยวไปหามุ้งแล้วพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ย่างจนหลายแล้วครับ เหยียบเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ หาสองหลังครับ นี่แหละครับ หลังว่าหั่น หลังหาพ้อสุดท้ายมันครับ จนว่าสวยพี่น้องครับ โอ้ย ใส่หลายๆ หลังบ่ได้หมายซั่นแหล้ว เอาเดี๋ยว หลังนี้หลายครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับผม เมื่อลูกค้าเขาเต็มบ้านแล้วติปะนี่ สวยปะนี่ครับ คือตัวบ่ขี่รถออกมาหาอยู่หนองพี่น้อง ไปครับ ถ้าบ่วุ่นวายก็จะถ่ายเบิ่งนะครับเด้ออยู่บ้าน ถ้าลูกค้าบ่มาครับ หลายแอเรียพี่น้อง มันไปลักอยู่หลังหนึ่งอยู่สูงๆ แต่ว่ามันเป็นบวกอยู่นั่นครับ เอาไปใส่ไว้ มันก็เลยหายากครับ งึดเจ้าของเลยบางหัน ย่างจนทั่วเดิ่นนี่แหละครับบางหัน สองรอบสามรอบครับ เห็นเนาะครับเนาะ นี่ละ คันคนบ่ยอมแพ้มันประสบความสำเร็จนี่แหละครับพี่น้อง ไปครับผม ติดตามครับ